เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อนะครับคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ Vios โฉมไฟหยักนะครับปี 06 Minor Change แล้วครับโฉมไฟหยักกับราคาเพียง 55,000 บาทเท่านั้นเอง ราคานี้ถูกกว่าหน้าเต็นท์ครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่นล้อแม็กเงาวับ ยางดอกหนาๆเลย เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษี 69 แอร์เย็นเพลงเพราะสีสวยครับ โดยรวมก็สมบูรณ์พร้อมใช้ครับ มีสปอยเลอร์หลังให้ด้วยรอๆฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างแน่น พิกัดดูรถอยู่วังม่วงสระบุรี เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมนะครับ จะนัดดูรถนัดทดลองขับติดต่อโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ เกียร์ธรรมดาครับ เข้าดีเข้าครบไม่เด้ง เบาะหนังเบาะคนขับก็มี ตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่น่าเกลียดนอกนั้นสมบูรณ์เบาะอื่นสมบูรณ์ฟูๆไม่ขาดไม่แฟบ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน แอร์เย็นฉ่ำทั้งคัน มีเครื่องเล่นเสียงจอใหญ่ๆเลย สนใจก็สายตรงถึงเจ้าของได้ครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ